โอเคก็ทางนู้นเป็นรถสินค้านะครับแต่ไม่รู้ขบวนอะไรเหมือนกัน รถสินค้านะครับตอนนี้หนึ่งศูนย์เก้ากำลังมา น่าจะเป็นหกสามหกบึงพระแม่น้ำเช่นเคย โอเคหนึ่งศูนย์เก้ากำลังมานะครับ น่าจะเป็นขบวนหกสามหกบึงพระแม่น้ำเป็นรถสินค้าด่วนน้ำมันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์นะฮะก็เป็นวันสำหรับคนโสด นะครับทำไมผมผมจะพูดอย่างนี้เพราะว่าวาเลนไทน์เนี่ย บางคนเขามีแฟนนะครับแต่บางคนโสดหนึ่งในนั้นก็คือผมแหละนะครับที่โสดต้อนรับวาเลนไทน์ทุกปีนะครับพอวันวาเลนไทน์ทีไรเนี่ย จะมีสติกเกอร์รูปหัวใจจากเพื่อนเนี่ยมาแปะตรงนี้ตรงเสื้อนักเรียนนะครับทุกปีนะครับนี่เป็นความทรงจำของใครหลายคนในตอนที่อยู่มัธยมตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หกเลย นะครับ ตอนนี้สติกเกอร์ของผมมันได้ดวงไปแล้วได้แค่สองดวงเอง นะครับส่วนดอกกุหลาบเนี่ยถามว่าได้ไหมไม่ได้ครับไม่มีแฟน นะครับผมไม่มีแฟนตอบตามตรงโอเค รถด่วนดำหกสามหกฮะถ้าถ้าเลขผิดขออภัย ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าคันนำ คันทางขบวนนะไม่ใช่คันนำ อ๋อ ถ่ายได้ฮะถ่ายเลย นะครับถ่ายเลย สนับสนุนเต็มที่ครับกับการถ่ายรถไฟถ่ายเลยครับ ไม่ผิดกฎหมายฮะถ่ายเลย ผมสนับสนุนเต็มที่นะครับ ถ่ายสถานีถ่ายรถไฟเชิญเลยฮะ ถ่ายคลิปวิดีโอก็ได้นะครับเอาไปลงเฟซใน YouTube ได้นะครับ พี่เขาถ่ายรูปอยู่นะฮะยังไม่สามารถไปยืนได้ ก็อาจจะมืดหน่อยขออภัยเนาะ โอเคขออนุญาตนะพี่ โอเค สงสัยเข้ามาแรง โอเคให้เห็นสว่างนิดนึงอ่าตรงนี้แหละนะครับตรงนี้แหละ โอเคทางนู้นก็เป็นหนึ่งศูนย์เก้านะครับที่กำลังจอดรอทางอยู่ณขณะนี้ นะครับอย่างที่บอกครับว่าถ่ายเอ่อถ่ายรูปรถไฟถ่ายสถานีรถไฟเนี่ยถ่ายเต็มที่เลย นะครับผมสนับสนุนเต็มที่นะครับ ใครจะว่าผิดกฎหมายก็ปล่อยเขาเถอะนะครับเพราะว่า เราโปรโมทรถไฟเนาะนะครับ ถามว่าโปรโมทรถไฟทำไมเพื่อที่จะให้คนเนี่ยหันมาสนใจในการเดินทางรถไฟมากขึ้นนะครับเราสามารถถ่ายไปลง YouTube ได้ พี่จะถ่ายรูปไปลงเอ่อเฟซ YouTube ยังได้เลย นะครับ มันไม่ผิดหรอกครับนะ จะถ่ายรูปป้ายสถานีชุมแสงยังได้เลย จอดเลยนะครับจอดเลย หนึ่งศูนย์เก้ายังไม่สามารถมาได้โอเค แสงไฟที่อยู่ทางนู้นเป็นในส่วนของหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ รางสองที่ที่ทุกคนเห็นอยู่ขณะนี้นะครับเป็นในส่วนของรถสินค้าด่วนดำหกสามหกบึงพระแม่น้ำเห็นไหม พอเรามีความรู้เรื่องรถไฟอ่ะ เราแสดงศักยภาพของเราออกมานะครับอาจจะรู้น้อยรู้มากนะครับแล้วแต่บางคนนะ นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมรู้เยอะ นะครับก็ ที่มันทุบเป็นถังสีดำเนี่ยก็คือน้ำมัน นะครับ Wi-Fi เนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นน้ำมันนะครับ ถอยหลังนะครับเพราะว่าเลยนะครับเมื่อกี้เลยไปถึงนู่นเกือบถึงตรงไอ้รางอ่ะ นะครับ มีตั๋วหนึ่งศูนย์เก้าเตรียมตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวตกรถกันนะ นี่ก็เป็นรถเที่ยวสุดท้ายนะครับที่จะจอดชุมแสงในค่ำคืนนี้ ถ่ายรูปได้ฮะถ่ายเลยนะครับถ่ายรถไฟถ่าย ไอเอ่อรถสินค้าเนี่ยถ่ายเลยนะครับไม่ผิดกฎหมาย นะฮะถือว่าเป็นการโปรโมทรถไฟไทยด้วยซ้ำ นะฮะ ผมสนับสนุนเต็มที่ฮะ ถ้าให้เต็มห้าสิบเนี่ยผมให้หนึ่งร้อยดีกว่านะครับหนึ่งร้อยคะแนนไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยนะครับไม่มีเศษ นะครับ มีตั๋วหนึ่งศูนย์เก้าเตรียมตัวนะครับทุกคน โอเคหนึ่งศูนย์เก้าตอนนี้ล่าช้าอยู่ที่สี่นาที นะครับ บางวันเนี่ยรถทำเวลามาเกือบดีมากนะครับแต่บางวันก็จะเป็นอย่างเงี้ยรอทางรถสินค้านะครับ อาจจะเป็นหกสามหกเจ้าประจำนี่แหละ นะครับ ก็แปลกจังทำไมหกสามหกมาตอนกลางคืนทำไมไม่มาตอนช่วง กลางวันนะครับก็ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยก็จะมาก่อนหนึ่งหนึ่งสองนะครับก็คือเด่นชัยกรุงเทพอภิวัตร ก็ มีความรู้เรื่องรถไฟเต็มที่เลยฮะ ถ่ายรถไฟได้ฮะไม่ผิดกฎหมาย ผมพูดหลายรอบเลยนะ สนับสนุนเต็มที่ นะครับ ใครจะว่าถ่ายโอ้ยพี่ถ่ายรถไฟผิดกฎหมายช่างเขา นะครับเรามาถ่ายโปรโมทรถไฟไม่ได้มาถ่ายเล่น นะครับไปลง YouTube เนี่ยผู้ติดตามมาถึงล้านคนก็ได้นะครับเริ่มจากการถ่ายคลิปก่อนนะครับอาจจะเงียบๆไม่ค่อยพูดพอหลังๆมาเนี่ยโอเคเราเริ่มพูดเริ่มพูดแล้วว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้โอเคมาได้ครับหนึ่งศูนย์เก้า ผู้โดยสารคนใดที่มีตั๋วหนึ่งศูนย์เก้าเตรียมตัวได้เลย นะครับเห็นไหม เห็นไหมพี่คนนี้เขาถ่ายรูปผมสนับสนุนเต็มที่เลยพี่ นะครับผมจะ support ให้เรื่องรถไฟอ่ะนะครับ เรารักรถไฟไทยนะครับไม่ได้รักใครนะฮะ เรารักรถไฟโอเคมาแล้วครับหนึ่งศูนย์เก้าใครมีตั๋วเตรียมตัวนะครับโอเคเอาสตอมหมายเลขอะไรฮะวันนี้ ถ่ายได้ครับพี่ถ่ายเลยไม่ผิดกฎหมายถ่ายเลย หมายเลขอะไรเนี่ย อ๋อ เอาสตอม ซี หนึ่งสามสอง เห็นไหมฮะถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย ถ่ายเลยพี่สนับสนุนเต็มที่อ่า
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางที่สถานีโพธิจันทร์
นี่นะครับ เห็นไหม ถ่ายรถไฟได้ฮะไม่ผิดกฎหมายเว้ย
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีเชียงใหม่โปรดส่ง
เออ นี่ เห็นไหม
โปรดความสิ่งของและสัมภาระที่วางอยู่ของทางรถเป็นที่เรียบร้อย
ถ่ายรถไฟได้เลยพี่เต็มที่ โอเค
ขบวนรถที่จอดที่ใช้ที่หนึ่งหนึ่งขบวนรถ
รอให้รถจอดก่อนนะครับค่อยขึ้น
ขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า
จอดสนิทก่อนค่อยขึ้นนะพี่
รับผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
โอเค
ผู้โดยสารที่มีเดินทางที่ความแรงโปรดนำสิ่งของสัมภาระลงที่ขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ขอดูป้ายอีกรอบนึงนะเมื่อกี้ไม่ชัด อ่า เชิญขึ้นเลยพี่ขึ้นเลย มีตั๋วหนึ่งศูนย์เก้าขึ้นเลยครับ
ทางสถานีต่อไปขบวนรถในชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
โอเค มาดูโมเมนต์หน่อยนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์เนาะบางคนก็ได้เดินทางกลับมาหาแฟนนะครับเห็นไหมโบกมือไม่บายอำลากันนะครับเพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยอยู่ที่นี่อีกคนนึงต้องไปทำงาน นี่แหละฮะความรักเป็นสิ่งสวยงามนะครับถ้าเราคิดถึงเราก็แค่โทรหากัน คือเอาง่ายๆอ่ะถ้าคนมีแฟนอยู่ไกลอ่ะจะเข้าใจเว้ยแบบนอนก่อนหมอนข้างอย่างเงี้ยเออ โอเค รางสองหกสามหกก็ออกแล้วนะครับ วันนี้ก็ เอ่อจะพูดว่าไงดีอะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับอ่า ก็อย่างที่บอกเขาว่า ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีแฟนแล้ว
ขบวนรถที่ขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า
นะครับ
ปลายทางสถานีผู้โดยสารต่อไปที่รับส่งที่สถานีสถานี
ส่วนผมเหรอ ส่วนผมโสดครับ
บางนาคตะพานหินพิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
โอเค รถไปจอดที่นี่บางมูนาตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพนมพิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลำพูนและเชียงใหม่ โอเค สี่ศูนย์แปดไปรอทางอยู่ที่วังกาอยู่แล้วนะครับอ่า โอเค อ๋อ เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพต้อนรับวาเลนไทน์ฮะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนสี่ศูนย์แปดครับผม คนโสดก็อย่างเงี้ย